สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกกับเคมีเรื่องอะไรคะตาต้า
Magic Milk ค่ะทุกคน
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า Magic Milk ของเราเนี่ยจะทำการทดลองกันยังไง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปทดลองกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ ไปกันเลย
การทดลองของพวกเราในครั้งนี้เพื่อทดสอบว่าอุณหภูมิมีผลต่อแรงตึงผิวอย่างไร ดังนั้นพวกเราจึงใช้นมที่มีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน 3 ชนิด คือ นมเย็น นมที่อุณหภูมิห้อง และนมร้อน ลำดับต่อไปเรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นการทดลองกันเลยค่ะ อันดับแรกเทนมใส่จาน หยดสี หยดน้ำยาล้างจาน ต่อไปเราจะมาสังเกตการเคลื่อนที่ของสีแต่ละจานกันนะคะ
ค่ะ จากการทดลองนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า สีผสมอาหารที่อยู่ในนมร้อน หลังจากที่เราหยดน้ำยาล้างจานลงไปแล้วนั้น สีจะเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดค่ะ
รองลงมาก็จะเป็นนมที่อุณหภูมิห้องและนมเย็นตามลำดับค่ะ และที่เป็นเช่นนี้ก็พบว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจะเป็นการเพิ่มพลังงานจลน์ให้แก่สาร
แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของนมจึงลดลงด้วย แรงตึงผิวก็จะลดลงด้วยเช่นกันค่ะ
จึงสังเกตว่าสีผสมอาหารที่อยู่ในนมร้อนการเคลื่อนที่จะเร็วขึ้นด้วยค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าการทดลอง Magic Milk ของพวกเราสองคนเนี่ยทดลองได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามเรากันได้นะคะ รับรองว่าจะได้ทั้งความรู้และความสนุกค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกับการทดลองหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย